โอ้ยไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ เอา BB มาเล่นดีกว่า เออเอเออเอ
แต้วโอ้ย
อุ้ยมีอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
โทรศัพท์กากอะโทรเข้าโทรออกได้อย่างเดียวโห
โอ๊ยตายแล้ว
อยากได้โทรศัพท์ใหม่ทำไงดี
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหล่อนแล้วไม่พังด้วยหุยนี่เลยเราขอแนะนำ BB 9780 นะ เพราะว่ารุ่นเนี้ยเขาดีมากเลยนะเธอ
เฮ้ยดีไง
กล้องตั้ง 5 ล้านแน่ชัดมาก ระบบซูมหน้าด้วยนะ สามารถจับภาพหน้าของเราได้ด้วย และที่สำคัญนะ 3G WiFi GPRS สามารถเล่นได้หมดเลยนะ
เฮ้ย
อันนี้ของเขาดีกว่า
อุ้ยสวยอะ
ใช่แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเคส หรือว่ากรอบ BB เป็นแบบที่เราต้องการได้
ปิดได้ด้วย
ใช่แล้วดูสีสันสิเห็นไหมสวยออก
เฮ้ยซื้อที่ไหนได้เนี่ยซื้อไหนวะ
มีขายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ วันนี้คุณใช้ BB แล้วหรือยัง?